สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับ Follow Joy นะคะ วันนี้จะพามาเดินเที่ยวในป่ามาเก็บเห็ดค่ะ ดูว่าเราจะมีเห็ดอะไรที่กินได้บ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ Follow Joy ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ดูเห็ดด้วย นี่ อันนี้เป็นป่าเห็ด <laughs> ไม่รู้เห็ดอะไรนี่มันออกเยอะมากเนี่ย แต่ดมดูแล้วกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะเนี่ย เยอะจริงๆ มันเหมือนเห็ดโคนบ้านเรา กลิ่นหอมๆ ไม่รู้จะกินได้ไหม แต่มันแปลกมาก เห็นไหมคะเนี่ยเต็มเลยหมดเลย โห เยอะที่สุดเลย อันนี้มันเป็นเห็ดที่เป็นวงกลมของแม่มด ทางนี้เขาเรียก Heksenkring เดี๋ยวชัญญาจะเดินให้ดูนะ <laughs> ว่ามันมีเยอะมากนี่มันจะเป็นวงกลมไปรอบๆเลย นี่ก็มีเห็ด เห็ด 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 โอ้ นี่มาถึงนี่เลย นี่ตอนนี้แถวนี้เป็นหมดเลย โอ้ เห็นไหมคะนี่ โอ้ เยอะแยะเลย ทำไมไม่มีเห็ดผึ้งหวานเลย มีแต่เห็ดอะไรที่กินไม่ได้เนี่ย เห็นไหมมาถึงนี่แล้วนะเป็นวงกลมเลย มันแปลกจังนะมันไปเกิดเป็นรอบๆวงกลม อันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง ดอกมันสีส้มๆ กลิ่นมันก็หอมเหมือนเห็ดขอนเลย มันกินได้ป่ะเนี่ย เห็นไหมดูแบบนี้นะคะเนี่ย เห็นไหม มีกบด้วยค่ะ อ๋อชยากลัวมากนะ ตากล้องก็บอก เอาจับมันมาสิเนี่ยให้มันอยู่ในบ้าน เห็ดพันธุ์นี้ก็เยอะเต็มไปหมดเลย น่าจะกินไม่ได้ <laughs> แต่สีเขาสวยดีค่ะ พันธุ์นี้ก็เยอะ มันเหมือนเห็ดขอนเลย ใบเบ้อเร่อเลย เกือบเท่าจานอาหารเช้าอ่ะ มันรับพลังงานดีๆในป่าค่ะ เก็บเห็ดก็ยังไม่ได้สักเห็ดเลย แต่อันนี้มันก็สวยนะคะ เห็นไหม ใบไม้เยอะร่วงเต็มไปหมดเลย เห็ดก็มี กินได้ไหมเนี่ย ดูสิ ไม่รู้เห็ดอะไร เห็ดพิษหรือเปล่า สุดยอดไหม อ๋อ ดูต้นไม้สูงมาก น่าจะ30 เมตรขึ้นนะคะ ท้องฟ้ากำลังมีก้อนเมฆขาวๆ มันจะเป็นสีฟ้า โอ้ย สวยงาม อยู่เมืองนอกก็ดีนะ เหมือนอยู่บ้านนอก แต่ว่าต้นไม้บ้านเรามันจะไม่เยอะเหมือน ในต่างประเทศค่ะ อ๋อ ต้นไม้นี้มันล้มค่ะ ต้นใหญ่มาก 40 เมตรได้ เห็นไหม เดินออกกำลังกาย ปิ๊บ ปิ๊บ เดินมากิ่งนี้ด้วย เห็ดก็มี <laughs> อันนี้เหมือนเห็ดที่เขาขายในห้างเลย แต่มันเก่าแก่ละ เห็นไหม หอมด้วย เอาไปแกงใส่หน่อไม้ น่าอร่อย ตรงนี้ใกล้ๆกับป่าไม้ เราก็มีหนองน้ำเนี่ย มีบึง มีต้นหวาย ถ้าหน้าร้อนมันก็จะเป็นสีเขียว มาเดินได้อยู่ น้ำไม่ค่อยลึก เห็นไหมคะเนี่ย เดินได้ <laughs> นี่เราเดินมาอีกที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็จะมีสะพาน ให้เห็นบรรยากาศด้านหลังเห็นไหม ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า สวย โรแมนติกไหม <laughs> มีความสุขไหมคะ เดินไปฝั่งโน้นค่ะ เรามาจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้น มีจักรยานผ่านมาด้วย เดี๋ยวไปดูต้นไม้ทางโน้นนะคะ อ๋อแถวนี้มีต้นไม้เยอะมาก ต้นโพก็มีนะคะ เนี่ยเหมือนที่บ้านเรา เหมือนที่บน อันนี้ก็มี อ๋อกำลังใบร่วงเลย ดูไหมคะเนี่ยใบโพ ให้ดู อ๋อเห็นไหมคะเนี่ยอยู่ใกล้ๆสะพานที่เราข้ามมาเมื่อกี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคลองขนาดเล็กไม่ใหญ่มาก นกก็มีเยอะ โอ้ ธรรมชาติ เห็นไหมคะ อันนี้คือต้นสนเหมือนกันแต่ ตรงนี้สองต้นเขาเปลี่ยนสีเนี่ยเป็นสีน้ำตาล เหมือนใบเขาเริ่มร่วง ไม่รู้เขาจะตายหรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูนะคะเนี่ย ใบร่วงละ มันแปลกดีแต่ว่าก็สีสวยมาก แถวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆสนามให้คนมานั่งมาเดินเล่น พาหมาออกมาเดินเที่ยวอะไรเงี้ย เห็นเนี่ยใบเขา จะออกเป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูด้วยนะคะ สวยไหมคะ ต้นไม้ฝั่งโน้นริมคล้ายๆเป็น ที่ตกปลาสำหรับสมาชิกใครที่ชอบตกปลาเป็นกีฬา ถ้าไม่มีใบ รับรองใบของสมาชิกมาตกไม่ได้นะ เดี๋ยวถูกตำรวจจับ ใครอยากตกปลาก็มาตกได้แถวนี้ค่ะ มีปลาเยอะ สวยไหมคะน่ะ ธรรมชาติเนี่ยเหมือนบ่อที่เรา ผ่านมาเมื่อกี้แหละ มันจะกว้างมาก ตรงกลางก็มีเกาะด้วย มีสัตว์น้ำมาอยู่ บรรยากาศดีเห็นไหมนกบินเต็มเลย นกนางนวล เห็นไหมคะใบสวยๆเอาไปวาดรูปเป็นสีน้ำ ชอบวาดรูป เดี๋ยวจะทำให้ดูถ้าวาดสวยๆนะ เพราะว่าที่บ้านลูกสาวชอบวาดรูป เขาเป็นศิลปินแม่ก็อยากเป็นศิลปินด้วย <laughs> เย้สวยไหมคะนี่ต้นนี้ก็ใหญ่มาก ใบมันจะมีพวงระยะ <laughs> กิ่งก้านห้อยลงมา สวยแปลกตาดีนะคะ กำลังเริ่มเปลี่ยนสี นี่ใบสวยงาม อันนี้คือต้นอะไร ต้นลูก เกาลัดค่ะ มาดูเลยว่าใหญ่ขนาดไหนเห็นไหมคะว่าใหญ่ขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวชัญญาจะเดินทางนี้ 1 2 3 4จ้าเอ๋ เห็นไหม ใหญ่ไหม เห็นไหม โห น่าจะหลายร้อยปี200 กว่าปีได้มั้ง นี่ตรงนี้สวนสาธารณะเขาก็มี น้ำให้เขาเล่น พวกสัตว์ป่า พวกหงส์ไม่ใช่หงส์ เป็ดป่า นกนางนวล ก็หลายอย่าง เห็นไหมมากินขนมปังแถวเนี้ย อันนี้คือต้นสนชนิดหนึ่งค่ะ มันกำลังเริ่มเปลี่ยนสีละ สูงใหญ่มาก 40 กว่าเมตรได้ เหมือนใบมะขามเลยนะใบเขาอะ อันนี้คือบรรยากาศแถวสวนสาธารณะค่ะ ที่คนมาชอบนั่งตากแดดช่วงหน้าร้อน หรือมาเดินชมวิวกันสนุกสนุก บางคนก็มาทำบาร์บีคิวได้ แถวนี้เป็นหมู่บ้านเนี่ยมีบ้านคนอยู่ เขาก็อยู่กับธรรมชาติ มีต้นไม้เยอะ น่าอยู่ แต่มันก็ติดถนนใหญ่ได้ยินเสียงรถเหมือนกัน แต่ว่าเขามาเดินเที่ยวมานั่งเล่นแถวนี้ได้ เห็นไหมคะ ต้นไม้ที่เปลี่ยนสีก็มี ที่ร่วงๆก็มีใบร่วงเยอะเลย เห็นไหม <laughs> อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ โอ้ใบร่วงเต็มเลย เราทำไม ใส่รองเท้าอันนี้ ถ้าใส่รองเท้าอื่นเดี๋ยวมันก็จะเปื้อนไม่สวย โอ้ต้นใหญ่ ขอกอดหน่อย รับพลังงานดีๆ <laughs> โอ้ น่าจะ100 กว่าปี เป็นพี่เรา อันนี้เป็นเมเปิลอีกสายพันธุ์หนึ่งสีเขียว แต่เขาก็เริ่มเหลืองๆแล้ว เห็นไหมเหลืองน้ำตาล นี่ชัญญามาเก็บใบมันให้ดู <laughs> ใบโตด้วยเนี่ย วิดีโอก่อนเราให้ดูสีแดงสีน้ำตาล อันนี้มันเป็นอีกพันธุ์หนึ่ง ต้นใหญ่มาก ปลูกหน้าบ้านคน นี่ก็ยังมีดอกไม้อยู่ เดือนพฤศจิกายนละ สวยด้วยค่ะ เห็นไหม ไม่รู้ดอกอะไร น่ารัก มันเหมือน ระฆังหรือเปล่า <laughs> เหมือนนก เหมือนดอกอะไรก็ไม่รู้ ดูใกล้ๆหน่อยสิ นี่ผลไม้อะไรไม่รู้ เหมือนลูก แบส ก็เรียกอะไรสีเหลือง ผลไม้ กินได้ไหม กินไม่ได้ มีหนามด้วย หนามคมเห็นไหม มันจะเกิด มันจะออกช่วงเดือนนี้แหละ พฤศจิกา ต้นใหญ่ ดูดอกเต็มไปหมดเลย November เขาก็ขาย ไอศครีมอยู่ Hetzelfde.
Zelfde?
Ja. ไอศครีมเด็ก อร่อย
Nee, hoor, alsjeblieft. Ja,
Dank u แล้ว นี่กวางน้อยเราผ่านมาที่ ฟาร์มสัตว์ เอ้ย <laughs> กินใหญ่เลย โคนไอติม อร่อยไหม นี่เป็นพ่อเขาตัวใหญ่ตัวผู้อุ้ยมีฟันด้วยโอ้ยมันดึงไปหมดแล้ว ดังนั้นลูกเขาตัวเล็ก มีลูกเยอะจัง แกล้งมัน ให้มันโกรธ อันนี้จะเป็นที่เล่นสำหรับเด็กๆค่ะ เมื่อก่อนเราก็จะพาน้องซีมาเล่นแถวเนี้ย ตอนเขาเป็นเด็กๆมาตีเทนนิสมาเล่นแบดมินตันกันเรียกว่าเล่นพวกเนี้ยทุกอย่าง มันจะมีที่ขายอาหารด้วยขายผลไม้ขายน้ำดื่มอะไรพวกเนี้ยของกิน นี่เป็นแพะไม่ใช่แพะหรือแกะตัวผู้ไปแล้ว <laughs> เพราะว่ากวางตัวนี้มันจะมา <laughs> แกล้งเขาแกล้งเขาอีก <laughs> ไม่ให้กินหรอก บูบู <laughs> ตรงนี้เป็นแพะ แบ้ แพะตรงนั้นสงสัยมีท้องป่ะ กินไหมกินไหม <laughs> นกก็มี นกอะไรอันนั้น เอ้านี่ หุยหุยหุยดึงใหญ่เลย นี่มาทำบุญให้กับสัตว์นี่กินไอติมเสร็จแล้วเหลือโคนไว้ให้ มาสิมาสินะเห็นไหม กินเปล่า อร่อยนะเอา เดี๋ยวกัดนิ้วฉัน อันนี้ก็เป็น แพะ แพะเหรอไม่ใช่แพะสิแกะอ้อเรียกผิดอันนี้สีขาว ขาวน้ำตาลผ่านมาเจอต้นเลย ต้นคริสต์มาสสวนเขาเยอะเลยตรงนี้เขาเอาไว้ขาย บางต้นเห็นไหมเขาจะใส่กระถางแล้วยกไม่ง่าย ถ้าต้นใหญ่เขาก็จะตัดไป แล้วก็ใส่กระถางเติมน้ำเติมดินมันก็จะอยู่ได้นานเป็นเดือน อู้สวยมากนี่ดูใกล้ๆเลยค่ะต้นคริสต์มาส ถ้าใบเขานี่หอมมากนะ ถ้าเราเอามาขยี้ขยี้แล้วก็ดม นี่ชาวสวนเขาตัดแล้วเขาจะเอาไปขายเห็นไหม เราจะไปขายให้ร้านดอกไม้ มีทุกขนาดเลยต้นใหญ่อันนี้ใหญ่มาก แถวนี้สวนต้นคริสต์มาสเป็นพันๆเลยขายทุกปี ขายแต่ต้นเล็กต้นใหญ่ อันนี้พามาดู ฟักทองอันนี้มันจะเป็นสำหรับ ช่วงฤดูนี้แหละ ฤดูใบไม้ร่วงมันก็จะมีพวก ฟักทองขาย ผ่านมาฟาร์มของชาวนา นี่เหรียญหนึ่งลูกเล็กลูกใหญ่ก็เหรียญ50จ่ายตังค์ตรงนี้ได้เลย ใครจะซื้อเอาลูกไหนคะ ลูกใหญ่ๆ อันนี้ก็แค่เหรียญกว่าๆ เหมือนน้ำเต้าเลยนะ แต่อันนี้ก็เรียกฟักทอง พันขวด เดี๋ยวชายาจะไปขายแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะปั่นจักรยานไปเนี่ย มันเป็นรถสมัยโบราณ 50-60 ปีที่แล้ว ว่าไป นี่เลือกแล้ว3 ลูก จะเอากลับไปกินที่บ้าน ไปทำซุป ทำแกง หนักมาก ใหญ่ๆ เรามาเจอเห็ดผึ้งหวานใหญ่ หรือว่าเห็ดตับเต่า อันนี้มันเป็นพันธุ์สีขาว ดูสิ ดอกเบิ่มเลย ใหญ่มาก นี่2 ฝ่า 3 ฝ่ามือ เสียดายมันแก่ละ มาช้าไปนิดนึง น่าเสียดายเนาะ ไม่งั้นก็เอาไปทำอาหารได้ เสียดายจริงๆ นี่เห็นไหมคะ เป็นเห็ดอีกพันหนึ่งใน 4,000 ชนิดที่ฮอลแลนด์เขามีกัน ถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะไม่เห็นเพราะว่า สีเขาจะเหมือนใบไม้เลย ดอกใหญ่มาก อ๋อ พอดีผ่านมาตรงนี้เจอ อันนี้มีหอยทากด้วย มาเดินแถวนี้กลิ่นหอมมาก หอมกลิ่น ธรรมชาติ เห็นเห็ดเห็นอะไรใบไม้ โอ้ยเยอะแยะเลย มารับพลังงานดีๆ มีความสุขค่ะ เหงาเศร้า ไม่รู้จะไปไหนไม่มีเพื่อน ก็มาเดินในป่านี่แหละ เป็นเพื่อนกับต้นไม้ เห็นไหมคะเนี่ย โอ้โห นี่ใบเขากำลังจะไม่ร่วงหรอก สวยไหม นี่ธรรมชาติ ต่อไม้เก่าๆก็จะมีมอสมาขึ้น ที่เขาจะไปประดับใน กับ กระเช้าอะไรพวกนี้ค่ะ ทำดอกไม้ สวยๆช่วงคริสต์มาสนุ่มมาก เดี๋ยวไปปลูกต้นไม้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย สวยธรรมชาติดี นี่ใบไม้ร่วงเต็มเลยใน คลองเล็กๆเนี่ย มันจะเป็นใบของลูกโอ๊ก Yes เห็นไหม สวยไหม <laughs> ถ้ามันร่วงมันก็จะร่วงอย่างเงี้ย สวยไหมคะเนี่ย ใบมันก็เหลืองเขียวๆเหลืองๆสีน้ำตาล กำลังงามเลย สุดยอดไหม คลิปนี้ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะมีความสุขกับการชมใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ Follow Joy ด้วย ขอให้มีความสุขกับการชมนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย